สวัสดีเพื่อนๆชาว FC นะครับ วันนี้เราจะ มาดูหมาย ตกปลาของเราครับ วันนี้เราจะมาเจอกับ คุณพาจินะครับ แล้วก็คุณนายอูนะครับ
เอา
มินอูนะครับ
ตกปลาได้เบียร์
เอ้า มีน้ำ ของดีด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ ได้กี่ตัวแล้วได้กี่ตัวแล้ว
คือมา
เฮ้ยอะไร
ได้ประมาณ 20ตัวแล้วครับกลับไปตัวแล้วครับ
นี่ไงปลา
อะไรนะ
ปลา
ไหนดูดิดูดิ
เนี่ย
โอ้โหครับดูดูดู
เนี่ยดู
โอ้โหครับระดับ ตัวโลนะครับดูดิ
ตัวโล
ตัวโลนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้เอาแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ ดูครับดูโอ้โหหลุดหลุดครับหลุด
เลยครับ หลุดเลย
เอาเลย
ลีเลย
นี่ครับนายอู อันนี้หนุ่มโสดของเรานะครับ
ไม่อยากดิอยากกิน
รู้สึก
เอากินแล้วครับกินแล้ว ตีไหมตีไหม
ตีนี่ครับ
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นแล้ว
ใหญ่มากเลยครับโอ้โห
โอ้โหโอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ตีแล้วครับไหนดูเลย
ดูครับดูครับดูครับ
โอ้ย
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับผม
นี่ครับอาหารเย็นของ คุณพาจิครับ
โอเค
นี่ครับ
สวัสดีครับ อยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
<laughs> อาหารเย็นได้แล้วครับ น่าจะเป็นปลานิลย่างครับวันนี้ ระดับตัวโลนะครับ
เนี่ย
ติดแล้วครับโอ้โห
สารมา
อันนี้ก็ตัวโลครับเนี่ย
สา
ระดับตัวโลเลยนะครับ
โอ้โหนี่ ไส้เดือนตีในป่านี่หน่อยนึงเห็นไหมเนี่ย
นี่ครับ เหยื่อใช้เหยื่อไส้เดือนครับ
ไส้เดือนครับไส้เดือนเนี่ยปลากินง่ายด้วยไก่กินดีด้วยครับอาหารปลานี่ชอบมากเลยครับ
คนกินด้วยไหม
คงไม่กินผัดไส้เดือนครับคงกินปลา
กินกินครับอีสานอีสานกินครับ
ปันนี้ครับ
มันย่างมันย่างกิน
คุณกินแต่สาวๆ
ครับ เอ้า
ไม่เอาแล้ว
โอ้โห
ลิเกอร์
ดูดูดู
ซะ
ระดับตัวโลครับ
มาซะ อะไร
ครับต้องลาไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามกันใหม่นะครับ
ไม่เจอละ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า นู่นครับนู่นครับ
ดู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 ทุกคนนะครับทุกคนนะครับ
นู่นครับนู่นนู่น
ดูนะครับเตะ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 ตัวดูนะครับ
เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมครับ
อันนี้นะครับโอ้นี่ดูครับ
เอฟอุ้ยอุ้ย อุ้ย ตัวนี้น่าจะใหญ่ครับตัวนี้น่าจะใหญ่
ใหญ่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 ครับ
โอ้โหอันนี้ใหญ่ครับโอ้โห
ใหญ่ครับโอ้
โอ้ตัวเบลอเลยครับโอ้ อันนี้แหละ
ตัวดูครับ
ไหนไหนโชว์ได้โชว์ได้พอดี
ของแท้ของแท้นี่
โอ้โห
ของแท้ของแท้นี่ของแท้นี่